อย่าลืมกด Like กดติดตามกันด้วยนะครับ จริงๆ กิจกรรมแจกของตอบคำถามครั้งแรก ทุกคนจำดอกไม้อันนี้ได้ไหมครับ อันนี้เป็นดอกไม้ที่อยู่ใน เอ็ม วี นะครับผม เป็นคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ถ้าใครจำได้นะครับ ก็จะเป็นของขวัญสำหรับคนที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งสำหรับดอกไม้อันนี้เนี่ย ผมจะทำการตกแต่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นดอกไม้ดอกเดียวนะครับผม ที่มีอยู่ในโลกนี้ <laughs> นะครับ ก็ผมก็จะทำการตกแต่งให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผมก็จะจะใบ้ให้ด้วยนะครับผม ดูไปเรื่อยๆเนาะ อืม รูปหัวใจแล้วกันเนาะ ก็ไม่ใช่คนวาดเขียนเก่งนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้ ซึ่งต้องขอใบ้ก่อนว่าในคลิปคำถามที่ผมกำลังจะถามเนี่ย เป็นสำหรับคนที่ดูคลิปของผมโดยที่ไม่เคยกดข้ามมันเนี่ย ก็จะรู้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ผมจะทำการตกแต่งก่อนนะ ให้มันมีเพียงแค่ชิ้นเดียวในโลกนะครับ นี่ได้ออกในคลิปด้วย เห็นไหมเอ่ยอืม หัวใจเนาะ แล้วก็ข้างหนึ่งละกัน เป็นของขวัญสำหรับคนที่ตอบได้ถูกต้องนะครับ อ่า ดอกมีรูปหัวใจเนาะ อีกสักดอกละกัน มีชิ้นเดียวในโลกนะครับเนี่ย อืม หัวใจ สาม สามทิศเลยนะครับ สามกลีบ ก็สำหรับคำถามนะครับ ที่ผมจะถามก็คือว่า มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งอ่ะ ที่ผมได้พูดว่า เนี่ย ผมเคยนั่งรอระหว่างตอนกลับบ้านประมาณช่วง ปสี่ ปห้านี่แหละ แล้วผมก็เริ่มดูแลนิ้วมือมันตั้งแต่ช่วงนั้น เพราะผมได้ เอ่อ ดูโปสเตอร์ระหว่างตอนที่ผมอยู่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ย ก็อยากจะถามว่า ที่ผมได้พูดว่าเนี่ย ผมกำลังดูโปสเตอร์นั้นน่ะ เป็นโปสเตอร์อะไร แล้วก็ชื่อคลิปนั้นน่ะ เป็นชื่อคลิปว่าอะไรที่ผมพูดประโยคนี้นะครับ และนาทีที่เท่าไหร่ และตอนนั้นน่ะ ผมกำลังทำมือแบบใดอยู่ เช่น กำลังแบมือ กำลังชี้ซ้ายกำขวา หรือว่าชี้ขวากำซ้าย อะไรเงี้ย คือให้พิมพ์อธิบายมาด้วยนะครับว่า คือสามคำถามก็คือว่า หนึ่ง ชื่อคลิปนั้นน่ะ ชื่อคลิปว่าอะไร สอง ก็คือที่ผมพูดประโยคนั้นน่ะ เป็นนาทีที่เท่าไหร่ เช่น สองจุดสามแปด สี่จุดห้าสอง อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็น แล้วก็ข้อที่สามก็คือว่าให้บอกทำท่ามือด้วย เช่น แบซ้ายกำขวา หรือว่ากำลังท่ามาตรฐาน คือแบบแบทั้งสองมือ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ คำถามก็คือว่าผมทวนนะ มีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมได้เล่าว่าเนี่ย ระหว่างตอนที่ผมอยู่ประมาณปสี่ ปห้า เนี่ยนะ ผมได้ไปดูบอร์ด ระหว่างรอกลับบ้าน แล้วก็ไปเห็นบอร์ดอันนึงที่เป็นแบบโปสเตอร์สอนเด็กๆช่วงประถมอ่ะ ตอนนั้นเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับอะไรเนาะ เกี่ยวกับมืออะไรเนี่ยแหละ อ่ะ ผมใบ้ให้เนาะ ชื่อคลิปนั้นอ่ะ ชื่อคลิปว่าอะไร แล้วก็นาทีที่เท่าไหร่ แล้วก็ตอนนั้นน่ะ ผมทำมือแบบใดอยู่นะครับ สามคำถามเนาะ สำหรับคนที่ดูคลิปผมโดยที่ไม่เคยกดข้ามเลยนะครับ ก็จะเห็นแล้วก็ได้ฟังอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาตอบคำถาม ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะ ใบ้ให้หน่อยแล้วกันว่าเป็นคลิป อืม ค่อนข้างยาวนิดนึง อยู่ช่วงแรกๆนะครับ อ่า ก็แล้วก็หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปเนี่ย เจ็ดวันเนี่ย ผมถึงจะประกาศนะครับ แล้วสำหรับคอมเมนต์ไหนที่ได้กดได้แบบว่าตอบได้อย่างถูก ถูกต้องและเร็วที่สุดนะครับผม ผมก็จะกดหัวใจ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะครับ หลังจากเจ็ดวัน หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปนะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็ตั้งแต่ต้นจนถึงณตอนนี้เลยนะครับผม ขอขอบคุณมากๆ และนี่ก็จะเป็นของขวัญนะครับ ที่ผมก็จะส่งไปที่บ้านให้เลยนะครับผม เป็น เป็นดอกไม้ที่อยู่ใน เอ็ม วี ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่ผมตกแต่งให้ด้วย ก็จะมีแค่ดอกเดียวแน่นอนนะครับผมในโลกนี้นะครับ ก็ขอบคุณจากใจถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หัวใจนะครับ ผมก็วาดให้จากใจนะครับผม อย่าลืมนะครับ ชื่อคลิปว่าอะไร นาทีที่เท่าไหร่ และตอนนั้นผมทำมือแบบแบบใดอยู่นะครับผม สามคำถามเนาะ เอ๊ะโปสเตอร์โปสเตอร์อะไรเนี่ยแหละเกี่ยวกับล้างเอ้ยไม่ใช่ยังยังไม่บอกนะครับเกี่ยวกับมือเนี่ยแหละ นะครับโปสเตอร์อะไรเนาะสมัยมัธยสมัยตอนที่เราเป็นเด็กประถมน่ะ ชอบติดอยู่ตามบอร์ดโรงเรียนนะผมใบ้ให้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดู แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของขวัญให้กับคนที่ตอบได้ไวที่สุดถูกต้องที่สุดนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาดูอย่าลืมนะครับไปสำหรับคนที่ ยังงงๆอยู่ก็เข้าไปย้อนดูคลิปได้นะครับอ่าคำตอบอยู่ในคลิป นั้นนั่นแหละในช่องผมนะครับ ครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็จะส่งไปให้แน่นอนสำหรับคนที่ตอบได้ถูกต้องนะครับผมตอบไวตอบเร็วตอบได้ถูกต้องนะครับ โอเคเนาะ เจ็ดวันผมจะประกาศแล้วก็กดหัวใจและคอมเมนต์คอมเมนต์นั้นกลับให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมบ๊ายบาย จุ๊ม